สวัสดีครับพี่น้องปองปกพี่น้องปองปายสุขุสุคนบัดนี้เอาบรรยากาศตอนเช้าๆหลังจากฝนตกลิ้นเนาะพี่น้อง หลังจากปักฝนตกลิ้นครับผมฝนตกลิ้นมากอากาศก็เย็นสบายสบายครับพี่น้อง อันนี้ก็มองรถเฮาจอดครับผม มองรถจอดผู้ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ก็เลยเขามาจอดเลยครับเพิ่นก็ว่าจอดได้เนาะ พอเฮาพักอยู่ในบ้านสวนครับเงียบสงบดีครับบ้านสวนเฮา บ้านสวนนี่เงียบสงบดีครับผม เงียบสงบดีครับผม อันนี้คือบริเวณทางเขาทางเขาบ้านพักครับ จะมีประตูเลยเนาะไผออกกะเปิดแล้วก็ปิดครับ เนี่ยครับทางเขาไปห้องพักครับผมจะเป็นสองฝั่งนี่ก็จะเป็นต้นมะม่วงคือกันครับผม ต้นมะม่วงช่วงกำลังออก แทงยอดใหม่เนาะเป็นมะม่วงน่าจะเป็นม่วงสามฤดูครับ อ่าทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นป่ามะม่วงกับต้นมะนาวครับผม ต้นมะนาวก็คักครับพี่น้องเลย หมากเต็มอยู่ครับผมทั้งนี้ก็ติดแล้วครับ มะม่วงเริ่มติดหมากแล้ว เริ่มติดหมากแล้วครับพี่น้อง นี่ หมากแล้วติดแล้วครับผม อันนี้ก็โอ้ยคักกับพี่น้องเลยบักม่วง ตรงนี้ครับ เบิ่งเบิ่งครับผมบักม่วงพี่น้อง นี่ตะบักม่วงครับผม ลูกกำลังพอดีเลยครับกำลังงามๆครับ ลูกกำลังงามๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งครับผม นี่มาพี่น้อง เป็นรุ่นนี้ครับรุ่นเดียวกันเลยครับเต็มอยู่ครับ มา อันนี้รุ่นนี้รุ่นหนึ่งครับแม่นหอยแม่นเบิดครับ หมากเพิ่นครับอันใบเพิ่นก็สีคล้ายๆกันครับ นี่ครับ มะม่วง อ่าทั้งนี้แหละบาดเนี่ยทั้งนี้ก็ลูกใหญ่แล้วครับ ทั้งนี้ลูกใหญ่ละ เอาทุพี่น้องเอ้ย บักม่วงเนาะ โคตรโพ่ว่าบักม่วงครับ แต่ละหน่วย สามหน่วยโลครับเนี่ย ม่วง หน่วยใหญ่หน่วยแค่ครับผมพี่น้องเนาะ เนาะ หน่วยใหญ่ครับครับพี่น้อง ตรงนี้เนาะบักม่วงครับ ผลอยู่ในดินเนี่ยก็มีครับนอนกระลุกกระควะอยู่ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวครับผม นี่เป็นมะนาวเนี่ยเป็น มะยมครับผมนี่ครับผมประการการประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนาะ ครับเนี่ยเพิ่งก็ปลูกผักไว้ครับผักแค่ครับผม ดอกแคขาวครับผม เพิ่นปลูกไว้จะ รับประทานเนาะ กลายเป็นบ้านสวนครับผม เงียบสงบดีครับ ทางเขา ห้องพักเฮาเนาะ ตอนเช้าครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อที่รับชมคลิปครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม